ผมอยากให้ทุกคนคุยกันในเวลาเล่นอยากให้ทุกคนเล่นเพื่อสโมสรอย่าไปมองว่าเล่นเพื่อตัวเองเล่นเพื่อสโมสรที่ที่ที่เราอยู่ณตอนนี้เล่นเพื่อเมืองทองแล้วกันนะครับใจเท่านั้นนะฮะแล้วก็ลงไปเล่นให้สุดความสามารถแล้วก็สู้นะฮะ
อืม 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 อืม
ผมอยากให้น้องๆนึกภาพวันที่เจอลำปางแล้วกันนะลำปางเหลือสิบคนแต่ทำไมลำปางเขาถึงเขาถึงใจเขาถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงสู้
อืม อืม
นะอยากให้มองกลับกัน
คุณผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันนะครับ สโมสรเมืองทองของเราก็จะเปิดสนาม Thunderdome Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมสุโขทัย เอฟ ซี ในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ สี่ ครับ ในวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนนี้นะฮะ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมเกมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ สี่ กันในวันอาทิตย์นี้นะฮะ เมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสพบเจอกับนักเตะตำนานของสโมสรกิเลนผยองของเรากัปตันโก้ดัสกรทองเหลานะครับซึ่งถ้าเกิดใครจำได้เมื่อสองวีคที่ผ่านมานะฮะแอดก็เป็นคนที่ดึงกัปตันโก้ดัสกรทองเหลามาอยู่ในรายการ Before the Game แล้วก็ After the Game ในเกมที่เราเปิดบ้านเสมอกับลำปางมาสองประตูต่อสองนั่นเองนะฮะซึ่งพี่โก้นะครับถ้าเกิดมีช่วงเวลาว่างๆจากการฝึกซ้อมที่กาญจนบุรีนะฮะเจ้าตัวก็จะเดินทางมาทำการฝึกสอนน้องๆอะคาเดมี่ของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะสโมสรเมืองทองของเราฝึกซ้อมที่สนามหญ้าเทียมพอดิบพอดีเลยเลยได้มีโอกาสที่จะไปพบปะพูดคุยกับพี่โก้ดัสกรทองเหลาที่เดินเข้าไปให้กำลังใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก่อนการฝึกซ้อมประจำวันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูทัศนะของอดีตนักเตะสโมสรกิเลนผยองถึงสถานการณ์ของทีมเมืองทองของเราณปัจจุบันนี้รวมไปถึงเกมวันอาทิตย์นี้นะฮะที่เราจะพบกับสุโขทัย เอฟ ซี นั่นเองนะครับ
หลังจากเกมนัดที่แล้วที่เราเล่นกับลำปางโก้ได้ทำหน้าที่เป็น commentator ใน Before the Game แล้วก็ After the Game ก็ได้พูดแล้วว่าเกมที่โคราชเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากได้ตามดูผลงานของน้องนัดที่แล้วไหมฮะ
เอ่อได้ดูครับแมตช์โคราชก็ได้ดูบ้างนะครับแต่ก็ได้ดูคร่าวๆรายละเอียดต่างๆก็ได้ดูนิดๆหน่อยๆแต่ว่า
อืม อืม
คือต้องเข้าใจอย่างเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรนะครับเพราะว่า
อืม
ผลงานที่ผ่านมาเองในบ้านเองเราเสมอลำปาง สองสอง ทั้งที่เกมนั้นลำปางเหลือเหลือแค่สิบคนนะบรรยากาศในทีมก็เริ่มเริ่มเริ่มจะไม่ค่อย happy แล้วนักเตะทุกคนเริ่มจะมีความกดดันสูงยิ่งน้องๆเนี่ยยิ่งยังไม่ได้ผ่านประสบการณ์แบบหนักๆมานะฮะครั้งนี้มันหนักจริงสำหรับสภาพทีมสภาพจิตใจน้องตอนนี้นะฮะที่ผมได้ดูได้ดูมานะฮะเพราะว่าเราไม่ช้าเลยนะที่ผ่านมาแล้วก็แมตช์ที่ผ่านมาเรา
อืม อืม อืม
ก็แทบว่าถือว่าทุกคนผิดหวังเหมือนกันในฟอร์มการเล่นแต่ทั้งนี้นั้นแนวทางต่างๆของมาริโอเองก็ยังเป็นแนวทางที่ดีสำหรับเด็กเยาวชนของเราเด็กชุดนี้ของเรานะ
อืม อืม
เด็กทีมของเราเองก็ยังบิวอัพก็ยังก็ยังก็ยังเหมือนเดิมอยู่ผมอยากให้ keep ตรงนี้ไว้ดีกว่านะครับในมุมมองของคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมแล้ว เด็กทุกคนเนี่ยมีความสามารถอยู่แล้วมีความเข้าใจในรูปแบบการเล่นของมาริโอเองนะแล้วก็รูปแบบของเขาเนี่ยก็ที่ผ่านมาปีที่แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขมาแล้วในในระบบนี้บิวอัพนี้ทุกคนก็
อืม อืม
happy อยู่แล้ว
อื
แค่อยากให้ทุกคนผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปให้เร็วที่สุดนะที่สำคัญกำลังใจของแฟนบอลนั่นแหละและก็กำลังใจของน้องๆในทีมเองนะครับ
โก้มองยังไงครับทีมก็เหมือนจะทีมชุดเดิมจากปีที่แล้วแต่ทำไมแบบเริ่มต้นออกสตาร์มาสามเกมทีมชุดที่แล้วปีที่แล้วอ่ะมันกลับทำผลงานได้ยังตะกุกตะกักอยู่
คือจริงๆมัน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 ก็ยังยังยังไม่ยังไม่ยังไม่โตร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมว่ามันหนึ่งก็คือทีมเขาทีมอื่นก็มีการปรับตัวผู้เล่นอยู่แล้วและทีมเราเองก็มีการปรับตัวผู้เล่นก็ยังใหม่อยู่ต่างชาติเองที่มาใหม่ก็อาจจะยังไม่ไม่เข้าใจระบบหรือว่ายังไม่เข้าใจภาษาไทยด้วย การสื่อสารอาจจะสำคัญใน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 ภาษาฟุตบอลแต่ทั้งนี้นั้นก็ ก็ต้องค่อยๆปรับแต่ผมเชื่อว่าสามแมตช์ที่ผ่านมาก็ทำให้คนได้รู้แล้วว่า สถานการณ์นับจากนี้เนี่ยทุกคนต้องทำอะไรนะครับ รูปแบบการเล่นทุกอย่างมันมันมันโอเคอยู่แล้วสำหรับระบบการเล่นแล้วน้องทุกคนเองเข้าใจดีอยู่แล้วนะฮะสิ่งเดียวที่ต้องต้องแก้เลยก็คือใจครับนะฮะใจเท่านั้นนะฮะแล้วก็ลงไปเล่นให้สุดความสามารถแล้วก็สู้นะฮะผมอยากให้น้องๆนึกภาพวันที่เจอลำปางแล้วกันนะลำปางเหลือสิบคนแต่ทำไมลำปางเขาถึงเขาถึงใจเขาถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงสู้นะอยากให้มองกลับกันนะครับถึงเราจะเป็นเมืองทองทีมใหญ่ก็จริงแต่ถ้าเรามี ไม่มีใจลงไปเล่นนะฮะไม่มีความกระหายไม่มีความอยากจะชนะไม่มีความที่แบบอยากจะสู้เพื่อทีมอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไร้ประโยชน์นะฮะอยากให้น้องๆเปลี่ยนทัศนคติแค่นั้นเองก็เอาเอา ความสามารถลงไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดแล้วก็ใจให้มันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าฟุตบอลมันสนุกแน่นอน
ก็แปลว่าถ้าเกิดคว้าสามคะแนนได้กำลังใจจะมา
ผมแน่นอนครับผมว่าแมตช์นี้มันสำคัญจริงๆสำหรับสำหรับสโมสรด้วยสำหรับนักฟุตบอลด้วยนะฮะถ้าเราคว้าสามแต้มทุกอย่างจะกลับมามาสู่เส้นทางของของทีมเราแน่นอนนะแค่หาจุดเปลี่ยน ในในการเล่นในบ้านสามแต้มให้ได้แค่นี้แมตช์นี้สำคัญแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผมอยากให้ทุกคน มาเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจสโมสรแล้วกันทุกคนอยู่กับสโมสรแฟนบอลอยู่กับสโมสรมานานและหลายๆคนอยู่กับสโมสรมาทุกๆปีเลยนะครับกำลังใจเท่านั้นผมพูดเสมอว่ากำลังใจจากแฟนบอลนั่นแหละนะที่จะทำให้น้องๆทุกคนกลับมาสู่เส้นทางกลับมาสู่เป้าหมายของสโมสรต่อไป
ครับก็เหมือนบอกว่านักบอลควรจะต้องคุยกันเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกับแฟนคลับทุกโซนต้องรวมพลัง
ใช่คือคือตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ผมว่า กำลังใจเท่านั้นครับนะฮะความยากลำบากมันจะผ่านไปได้ก็ก็คือกำลังใจนั่นแหละนะฮะเมื่อไหร่ถึงหน้าที่แล้ววันอาทิตย์นี้ถึงหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อครอบครัวของเราแล้วเพื่อสโมสรที่เรารักเพื่อนักฟุตบอลที่เราชอบนะฮะอยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์ให้กำลังใจพวกเขาส่งเสียงเชียร์ครับนะฮะผมเชื่อว่าน้องๆได้ยินเสียงเชียร์น้องๆวิ่งเกินร้อยแน่นอน
คำแนะนำดีๆนะครับจากกัปตันโก้ดัสกร ทองเหลานะฮะอดีตนักเตะตำนานของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดที่เล่นรุ่นราวคราวเดียวกันกับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นั่นเองแหละครับกัปตันโก้ดัสกร ทองเหลานะครับขอให้กำลังใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้โค้ชดาเรนและก็โค้ชดันโยเซกานะครับในการพาสโมสรกิเลนผยองของเราที่ช่วงนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงที่วิกฤตพอสมควรในการลงสนามมาสามนัดเก็บได้เพียงแค่สองคะแนนนะฮะรู้ว่าโจทย์ในวันอาทิตย์นี้ก็ยังคงเป็นเกมที่ยากพอสมควรละครับเพราะว่านักเตะกิเลนผยองของเรายังต่อกันไม่ติดเลยนะฮะ ยังเล่นไม่เป็นตัวเองอยู่พอสมควรแหละครับเพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจจากแฟนคลับกิเลนผยองทุกๆโซนน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเกมการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะก็ให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรานะฮะวันอาทิตย์นี้ยังเจอโจทย์ยากๆอยู่เช่นเดิมนะครับต้องกลับเข้าสู่เส้นทางกลับเข้าสู่รูปแบบวิธีการเล่นของตัวเองให้ได้
Good. Turn and go, turn and go, turn and go, turn and go. Go, turn and go. Good, good. Up, turn and go.